ไม่ได้เลี้ยงครับ
ใจเย็น
มันมาเองครับ จากป้าอ้อยครับ
เอาไป มองจอก
เอาลงแค่
มองจอกมันหมุนมาจากมองจอก
มันจอบบ่
มองจอก ลงไปเลยแวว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 ลงไป เอาลองเขียนด้วยเจ้าเนี่ยมาโน่ปะเนี่ย ดึงแล้ว มาแล้ว โอ้ยบางหันเสียดายถูกมาหันลุกกันดึงอย่างนี้
ว่าตัวหลากมากสิมันคือตัวหลากมาก ตัวหลากมากสิ
สองตัวผ่านเลย โอ้ บ่หอนนี่ ว่าจะเงียบไปสิคมมันท่านให้คนว่าจะไล่
ใจเย็น
เย็น
นั่นนั่นเอาแม่เอาสิครับ
ลุงลุง
โอ้ห่องแห้งเลยวะว่าน่ะเลี้ยงพร้อม
โชว์
ติด หลุดได้ไหมเนาะ
นี่คือการ
ไม่หลุด
นี่คือการโชว์
เนียนวะ
นี่คือโชว์นี่คือโชว์ครับโชว์ โชว์โชว์
ไปได้ครับมันไปได้
ไปใช้ คิดอยู่น่ะ
นี่คือการโชว์
ติดแล้ว
ครับผมนี่แหละครับ ปลาดุกหน้าเลยครับนี่ ว่าได้เลี้ยงบ่รู้ว่า
มันมา
นี่ มาใส่ผมกับบ่เข้าใจกัน มันมาหลายของมันนะ
น้ำมากกันมาเอง
อ๋อมันมาเอง
น้ำมากกันเกิดมาเอง
เอ้า
แววแววโอ้
โอ้ดู
นะ
เอา แล้วบ่รู้ว่ามีป่า โอ้บ่ได้ปล่อยมันบ่ครับ
บ่เลยครับ
อ๋อบ่ได้ปล่อย
เอ้าดูดิเรา
ธรรมศาสตร์
ตัวใหญ่ท่อม
ธรรมศาสตร์
ลงทันได้นั่น
แม่นไทย
เอ้ยของแท้ของจอนะ แมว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  ก้อนนี้หาน้อง
ครับ ป่าธรรมศาสตร์
ดึงแล้วดึงแล้วเบิ้งเอามันเจอนี่แหละ
เอาอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ตัวนึงบ่
ตัวหนึงพอแล้ว
ตัวเดียวพ่อบ่
เออ
พอแล้วเอาตัวใหญ่นะ
พอแล้ว
ตัวนี้บ่
ตัวใหญ่ ดึงลง
เจ็ดตัวเลยบอกว่าเอาหกตัวเจ็ดตัวเลย
เจ็ดแล้วบ่
ถ่ายภาพผู้เดียวเลยอะ
เอาลง
เอาตัวใหญ่ดู
บักโลเลย
มันถึงตอน
เดี๋ยวเขาลงเฟซดินี่
กำลังดึงมาดึงมาดึงมาแล้ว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 
เดี๋ยวลงไปอยู่
ไปลุกขึ้นดีกว่า
ฟื้
ดึงมาหลังแรก
เนี่ยครับ เอา
มันเก่ามันบ่ต้องมันเก่ามันบ่
บนจะได้มีหอน ถอดกันด้วย
มันได้ยากก็แหวานได้มึง
ร้อน
ครับผม
อ๋อบ่แล้วมันเก่ามันเก่ามันเก่า
บ่ร้อนบ่ร้อน
นี่แล้วนี้
มันเก่า
พอ แวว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 
เออ
มันมามันเดี๋ยวมัน
ยาหัวหน่วยไรลุง
ลุง
มันดึงเลยเอา
ตอนแล้ว
ลุงดึง
มานี่
ไปแม่
พกลุง
แล้ว
โอ้ใจเย็นดีวะ
ลีลาลีลาเนี่ย้
โอ ลีลาขนาดเลยวะ
ลีลาลีลาล่ะโชว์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 
ครับผม ครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นครับ
โชว์โชว์
โอ
โชว์โชว์โชว์
้
ครับผมโอเคป่ะ
โอเคโอเค
โอเคโ
เอา
พอแล้วพอแล้ว
อเคโอเค
ซะพี่ป่ะ
พอแล้ว
มาทาน
โอเคครับผมขอบคุณครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปดู
อ่า อ่า
ฝากติดตามทุกคนครับ
อ่า
กดติดตาม Subscribe ครับไม่เป็นไรครับ
อ่า